สวัสดีครับ เราดีเจคู่ซี้จากข่าวเด่นวันนี้Online อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมากดีเจวาเราบุกมาที่สยามพารากอนตื่นเต้นจริงๆเพราะอะไรยังไงดีเจวา
วันนี้นะคะเป็นงานตัดสินนะคะ ผู้ที่จะชนะเลิศในการแข่งขันการลงเสียงคนแรก
อ่า ของประเทศไทย
ของประเทศไทยในเครือ ดี วี เอ ค่ะมาน้อยๆนะ
อ่า
คนสมัครมา ห้าร้อย กว่าคนนะคะ แล้ววันนี้นะคะเหลือ สิบสองท่านนะคะใช่เลยเขาบอกว่าการใช้เสียงนะไม่ใช่ว่ามีเด็กเสียงธรรมดา
สิบสองคนสุดท้ายซึ่งมากเลย
มีเสียงอ่อนหวานเสียงกระแทกกระทันแดกดัน
อ่า
หรือว่าเป็นเสียงตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องน้องที่ได้ที่หนึ่งด้วยแต่ละคนเก่งหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เราเราก็เก่งคือทุกคนฝีมือสูสีกันทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
เก่งหมดค่ะ
อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเอาภายในงานดีกว่าเนาะไปดูกันเลย
เอาแล้ว ลุยครับ เชิญด้านในเลยนะ
มัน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 จะยื่นไปไม่ได้ว่ะอ่ะ ขึ้นขึ้นมาขึ้นใหม่ลูกโอเค อ่ะน้องเบอร์เจ็ดค่อยมา
ก็ดูเสียงในวันนี้นึกว่า winner แล้วนะเนี่ย
เออเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
การลงเสียง
อ๋อ รางวัลการลงเสียงของ DV8Thailand นะคะ